มาริโอ้ รับรางวัล Face of Asia แฟนคลับร่วมแสดงความยินดี เป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของนักแสดงไทย ล่าสุดพระเอกหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อจากภาพยนตร์มายาพิศวง สร้างชื่อเสียงให้กับวงการบันเทิงไทยอีกครั้ง โดยหนุ่มมาริโอ้ได้ถูกคัดเลือกให้รับรางวัล Face of Asia ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงเอเชียที่มีผลงานดีเด่นในปี สองพันยี่สิบสอง โดยนิตยสารมารีแคร์ร่วมกับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน เป็นผู้คัดเลือกผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ งานมอบรางวัลจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยมาริโอ้ได้กล่าวบนเวทีว่า ขอขอบคุณนิตยสารมารีแคร์และเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน สำหรับรางวัลในครั้งนี้ และขอขอบคุณอาจารย์หม่อมหลวง พันเทวนพ ผู้ที่สอนให้รู้จักว่าการแสดงสามารถเปลี่ยนโลกได้ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่ก็ยังอยู่ในจิตใจของพวกเราเสมอ และเชื่อว่าเมื่อเรามองขึ้นไปบนฟ้า เราจะพบรอยยิ้มของท่านจะไม่เคยจางหายไปไหนครับ นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของนักแสดงไทยที่ก้าวไกลสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย